ต่อต้นเนี่ยโทษนะอาจารย์ต่อต้นเนี่ยมันทำราคาได้เท่าไหร่ต่องวด
ต่อต้นบางต้นก็อาจจะได้20จันก็ได้100 กว่ากิโลก็อาจจะ โลละ400ก็อาจจะต้นหนึ่งก็ประมาณ50,000นะฮะ
โอ้โห <laughs> ครับวันนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่แบบคึกคักมากนะครับสวนที่ผมเข้ามาท่านผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยโดยเฉพาะคอที่ชอบทานนะครับ ลูกนี้น่าจะคุ้นๆกันนะครับ ว่าเป็นอินทผลัมส่วนจะเป็นพันธุ์ไหนนั้นสถานที่อยู่ตรงไหนนั้น วันนี้โชคดีมากนะครับ แล้วก็ท่านสละเวลาให้นะครับ เป็นเจ้าของสวนเองนะครับ เราจะได้คุยกับเจ้าของสวนนะครับ คืออาจารย์ปรีชานะครับ นั่งอยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเป็นที่ไปที่มาของสวนเป็นยังไงถึงมันเกิดขึ้นอลังการขนาดนี้ครับ
เมื่อหลายปีก่อนนี้ก็เราก็ หลังน้ำท่วมแล้วก็ไม่รู้จะคิดจะปลูกไม้อะไรก็หันไปหันมา 2058เริ่มไปเจออินทผลัมว่าเอ๊ะปลูกเมืองไทยได้ดี
ครับ
ก็เลยเริ่มปลูกอินทผลัม มาลงวันนี้ก็ได้5 ปีนะครับแต่ออกลูกมา3
อ๋อ
ปีแล้วนะครับ
คือสายพันธุ์นี้มาจากไหนครับ
สายพันธุ์อัน
อาจารย์ครับ
เดี๋ยวนี้สายพันธุ์ อันนี้มาจาก อิหร่านนะฮะอิหร่าน
โอ้มาจากอิหร่านนะครับ
มาต้นเล็กมาต้นเล็กนิดเดียวฮะมาต้นเล็กนิดเดียว
แสดงว่าชื่อนี้ก็ไม่ใช่ไทยนะอาจารย์ชื่ออะไรครับ ชื่อสายพันธุ์เขา
บาฮีฮะชื่อบาฮี
บาอีนะครับ
พันธุ์บาฮี
อ๋อ นี่ครับ คือระยะการปลูกเนี่ยเต็มที่ของเขานี่ประมาณกี่ปีได้ทานลูกครับ
2 ปีฮะ2 ปี
2 ปีได้ทานลูก
2 ปีได้ทานลูก
คือ1 ปีมันจะมีฤดูกาล1 ครั้งได้ทานลูกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ขออนุญาตถามนะครับ คือเผื่อท่านที่สนใจจากเบี้ยที่นี่ขายเบี้ยพันธุ์ด้วยใช่ไหมครับ
เบี้ยขายด้วยครับขายด้วยครับ
อ๋อ แล้วเบี้ยพันธุ์ที่มันได้ผลเต็มที่นี่มันเป็นมาจาก
ต้องเป็นเนื้อเยื่อต้องเป็นเนื้อเยื่ออย่างเดียวนะครับต้องเป็นเนื้อเยื่ออย่างเดียว
ต้องเป็นเนื้อเยื่อเท่านั้น อ๋อครับ
ถ้าปลูกเมล็ดไม่ได้นะครับปลูกเมล็ดมันกลายพันธุ์นะฮะ มันกลายพันธุ์
อ๋อครับ ครับผมแล้วก็
และยิ่งเมล็ดลูกแห้งออกมาให้ กินแล้วมาโยนขึ้นอย่างนั้นยิ่งไม่ได้เลยเพราะประเทศไทยปลูกได้เฉพาะ ลูกกินสดอย่างเดียว
อ๋อ นี่คือข้อจำกัดของเขา
ฮะ
เฉลี่ยแล้วพื้นที่ตรงนี้ ประมาณเท่าไหร่ครับ
ที่นี่ที่ 105 ไร่ฮะก็ปลูกไปสักประมาณ80
ที่ปลูก
ไร่
80 ไร่ ก็ประมาณสัก กี่ต้นครับประมาณ
ประมาณ1,000 กว่าต้นเองฮะ
โอ้พันกว่าต้นเองนะครับ
80 ไร่
<laughs>
จริงๆปลูกได้ถึง 2,000 ประมาณ 2,000 ต้นนะ
ครับผมแล้วสวนที่ของอาจารย์นี่ปลูกห่างเท่าไหร่ครับ
ประมาณ2 5 เมตร 6 เมตร 7 เมตรอ่ะ
ห้า อ๋อครับ
มันไม่ลูกน้องปลูกยังไงก็เอาไว้อย่างนั้น
และการดูแลยากไหมครับผม
ไม่ยากนักครับไม่ยากนะ ไม่ยากนะ
แล้ว ถ้าเขาสูงเต็มที่เนี่ย ที่เก็บ ลูกเขาได้เนี่ยสูง
สูงเต็มที่เลย สูงถึง เป็น100 เมตรนะ
ถึง100 เมตร
สูงเท่าต้นตาล
โอ้สูงเท่าต้นตาลเลยนะครับแต่ว่า
อายุเขา 200-300 ปีฮะ
โอ้โหเหรอครับ แล้วต้นที่อายุเยอะที่สุดตอนนี้
อยู่ประเทศอิหร่าน
อิหร่านนะครับ
ครับ
โอ้โหถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกไปแล้วตอนนี้แล้วจะเก็บลูกยังไงครับลูกก็
เขามีปัญญาขึ้นไปเก็บอะฮะ
ครับผม
เขามีปัญญาขึ้นไปเก็บ
อ๋อครับทีนี้ ถามอาจารย์ปรีชาหน่อยว่าที่เนี่ย เปิดวันไหนบ้างครับสามารถเข้ามาชมได้ไหมมาหาความรู้ได้ไหมครับ
ที่นี่ไม่ได้ปิดเลยเปิดทุกวันสอนทุกวัน
ครับ ครับ
นะตอนหน้านี้พอดีออกลูกตัดได้
ครับ
ก็ของที่นี่ประมาณ ตัดเมื่อสักประมาณได้เดือนหนึ่งแล้วฮะได้เดือนหนึ่งแล้วตอนนี้ที่สวนนี่เหลือน้อยก็สวนจากสมาชิกทั่วๆไปเอาเข้ามาขายอีกประมาณ10
ครับ
สวน
อ๋อ
ไปเลยเป็นตลาดกลางไปโดยปริยาย
ครับผม <laughs> ตลาดกลางนี้มีการเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เป็นตลาดกลางไปเลย ปีนี้ปีเดียวไม่เดือนนี้เดือนเดียวเดือนที่แล้วเนี่ยนะ
โอ้ปีนี้ปีแรก อ๋อเดือนนี้คือ โอ้โหบรรยากาศคึกคักมากนะครับตอนนี้ผม
คิดดูเปิดตั้งวันที่1อ่ะแต่ว่าขายก่อนแล้ว
ครับผม
แล้วก็เป็นตลาดกลางโดยขึ้นมา โดยที่ บางคนไปขายที่ห้าง
ครับผม
วันหนึ่งขายได้4 กิโล
โอ
แต่มาที่นี่ครึ่งวันขายได้300
้
กิโล
โอ้โหไม่ธรรมดานะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีนะครับคืออินทผลัมเนี่ย
ดูคนนี้ฮะดูคน หลำไหลที่นั่งดูดิฮะ
ครับผม
หลำไหลไหมฮะ
ฮะเยอะมากนะครับ
จน หลำไหลจนเรียกว่าเดินไม่ได้เลย
อย่างน้อย
คนเข้ามาซื้อเข้ามาสอบถามเข้ามาคุยเรื่อง
ๆอาจารย์ถามอาจารย์หน่อยว่าที่นี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยใช่ไหมครับ
ที่นี่ให้ศูนย์เรียนรู้อย่าง
คือเรียนรู้เฉพาะอินทผลัมหรือว่าวิชาเกษตรทั่วไป
เต็มรูปแบบเลยฮะ วิชาเกษตรทั่วไปฮะ
อ๋อ
แต่อินทผลัมจะเป็นตอนนี้เป็นกรณีพิเศษ
ครับผมก็
เพราะมันเป็นของใหม่
ครับผม
แต่อินทผลัมมาใหม่ ถ้ารู้แล้วไม่ยาก ถ้าไม่รู้มันก็ยาก
ครับผม
นะฮะ
ถามอาจารย์ว่าหลักสูตรเนี่ยที่มาเรียนนี่กี่วันกี่คืนกี่ชั่วโมงครับ
ช่วงโมงเดียวก็เป็นหมดแล้ว
เอาเหรอแล้วเก็บค่าเรียนเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
คนปลูกต้นไม้ไม่เอาตังค์เลยเลี้ยงฟรีด้วย
อ้าวมาลงทะเบียนได้เลยนะถ้างั้น
ไม่ต้องลงทะเบียนแต่ว่า
อ่า
คือทุกคนก็ต้องมีพื้นฐานที่ ทำเกษตรกรมาบ้าง
ครับผม
ไม่เช่นนั้นก็ต้องได้ยินมาบ้าง
ครับ
จาก ปากต่อปากก็ต้องรู้มาบ้างแล้วก็
ครับผม
มาศึกษาอีกสักนิดหน่อยมันก็โอเคละเป็นละ
ถามอาจารย์อีกนิดนึงนะครับว่าตลาดอินทผลัมเนี่ยมันจะเหมือนตลาดอย่างอื่นนะครับเพราะว่าปลูกกันเยอะแล้วอย่างอ้อยอย่างอะไรที่มันแน่นตลาด
ไม่
อินทผลัมเป็นยังไงบ้างครับส่งออกนอกได้ไหมครับ
อินทผลัมมันตอนนี้จากออกนอกก็ยังไม่พอ
โอ้ยยังไม่พอกับตลาดนอก
ที่นี่
แสดงว่า
ขายมาแค่20 วัน หมื่นฝาจันก็ได้แค่20 วันเอง
อ๋อครับ
หมื่นฝาจัน มันค่อนข้างเร็ว ค่อนข้างเร็วแล้วก็คนบริโภคค่อนข้างเยอะ
คืออาจารย์ครับ
นะเยอะ
คือตอนนี้คือเราสตาร์ทที่กิโลละเท่าไหร่ครับ
อยู่ ไม่แน่ฮะถ้าลูกเล็กก็200 300 400 500อะไรเงี้ย
ครับผม
มันต้องดูคุณภาพอีกทีหนึ่ง ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
ครับ
ความหวานเป็นไงบ้าง
ฮะ
นะ ผ่านไม่ผ่าน ทางนี้จะมีเครื่องเช็คฮะ จะว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
แต่ทุกท่านที่มานี่ก็คือว่ามาทานสดวันนี้
มา ขายทานสดกันเลยตอนนี้มีมาประมาณ10 สวน
อืม
ทั้งเพชรบุรีทั้ง เพชรบูรณ์มีทั้งพิษณุโลกมีทั้ง
ครับ
ทั่วๆไปเมืองกาญจนบุรี
เอางี้นะครับ อาจารย์เผื่อแฟนเพจผมก็ฝากถามว่าผู้ที่สนใจ เขาไปปลูกไอ้นู่นไอ้นี่แล้วเนี่ย บางทีก็ไม่ได้ผล อยากจะปลูกอินทผลัมเนี่ย สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้
ได้เลยได้เลย
ครับผม
ได้เลย
ก็สุดท้าย
มาศึกษาก่อนได้เลยว่าเราจะควรจะปลูกอะไรพันธุ์อะไร
ครับ
ควรจะปลูกยังไงระยะยังไง ปฏิบัติยังไง
ก็แสดงว่ามันมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมอินทผลัมเนี่ยครับ
อินทผลัมจริงๆมีหลายสิบสายพันธุ์
อ๋อแต่เราต้องเลือกสายพันธุ์ที่มันเหมาะกับพื้นบ้านพื้นที่บ้านเรา
มีหลาย ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับ ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายนะครับ อาจารย์ครับ
ครับ
ทางเพจ ชื่อเพจเป็นตาฮักนะ ในเครือ MGR ออนไลน์ แล้วก็ช่อง News One นะครับ อยากจะให้อาจารย์ฝากผ่านช่องผมนะครับ ประชาสัมพันธ์ที่นี่หรือว่าจะฝากส่งถึงผู้ที่สนใจ อยากจะเรียนรู้ อยากจะรู้เรื่องอินทผลัม เชิญเลยครับอาจารย์ครับสุดท้ายแล้วครับ
ครับก็ถ้าใครอยากจะปลูก คิดว่ายังไม่รู้เรื่องเลย ก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับ หรือว่าปลูกแล้วมีปัญหา ให้แก้ก็ทางนี้ก็จะแก้ให้นะครับ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะไม่ง่ายอย่างที่ว่านะฮะโอ้ยว่าง่ายง่ายง่ายนิดเดียวไม่ใช่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ยากอย่างที่คิด แก้ได้ทั้งลูกไหนฝาดลูกไหนมีปัญหาลูกไหนลูก ร่วงจะแก้อะไรทางนี้จะแก้ให้
อาจารย์นิดนึงพอเป็นออเดิร์ฟน้ำจิ้ม ถ้าปัญหาเรื่องฝาด
ปัญหาเรื่องฝาดแก้ง่ายนิดเดียว
<laughs> ครับ
เอาไปแช่ตู้ฟิต-20 องศา แล้ว5 วันเอามาหวานเลยฝาดหายหมด
โอ้โห ถ้าแก้ที่ต้นเลยนี่ได้ไหมอาจารย์หมายถึงว่า
แก้ที่ต้นไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ใช่สายพันธุ์ก็มาฝาด
อ๋อแสดงว่า
เอามาแก้ข้างนอก
ตอนเขาปลูกนี้แสดงว่าปลูกเอาไปเลือกสายพันธุ์ที่มันฝาดมา
ใช่ ผิดสายพันธุ์ผิดสายพันธุ์
อ๋อ มิฉะนั้นการเลือกต้นกำเนิดก็สำคัญ
ใช่ครับ
ฮะคือระยะที่เขาได้ลูก นี่ที่ถ้าเร็วสุดเนี่ยที่อาจารย์ปลูกมานี่ประสบการณ์นี้ กี่ปีครับอาจารย์ครับ
ปลูกเร็วสุดไม่น่าจะเกิน2 ปี
อ๋อไม่น่าจะเกิน2 ปีนะครับ แล้วต่อต้นเนี่ยโทษนะอาจารย์ต่อต้นเนี่ยมัน ทำราคาได้เท่าไหร่ต่องวด
ต่อต้นบางต้นก็อาจจะได้20 จันก็ได้100 กว่ากิโลก็อาจจะ โลละ400ก็อาจจะต้นหนึ่งก็ประมาณ50,000นะฮะ
โอ้โห
จริงๆมันก็เป็นของไม่ยากเห็นเรามองเห็นได้
<laughs> ครับผม ครับผม
ว่าต้นเนี้ยออกมาประมาณเท่าไหร่
ครับผม
เงินเท่าไหร่เห็นเลยพอออกมาบนต้นก็รู้เลยว่าต้นนี้จะขายได้เท่าไหร่
ครับผม <laughs> ก็สุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่เสียสละนะครับให้ความรู้แล้วก็ บอกนะครับน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปด้วยเนาะที่นี่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อยู่สวนอยู่ที่
ที่นี่เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ครับผม
ของปากเกร็ด
ของปากเกร็ดนะครับ
อยู่แล้ว ของเมืองนนท์อยู่แล้วฮะ
ฮะอยู่ที่อำเภอบางบัวทองนี่เอง
อยู่ตรงนี้อยู่กับอำเภอปากเกร็ด
อ๋ออำเภอปากเกร็ด
ฮะอำเภอปากเกร็ด
อ๋อครับ
70 หมู่ 2อำเภอปากเกร็ด
ครับผม
ตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ด
ครับถ้าผู้สนใจเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเบอร์โทรที่สวนให้เผื่อจะมาเที่ยวมาเยี่ยมเนาะขอสำหรับอีกท่านหนึ่งนะครับที่มาที่สวนนี้นะครับแล้วก็
ครับครับ
มาซื้ออินทผลัมนะครับมาถามเจ้าตัวดูนะครับรู้สึกยังไงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นไงวันนี้ซื้อไปกี่กิโลครับ
โอ้ก็เยอะอยู่นะคะทั้งแบบพกพาเล็กๆนะคะแล้วก็ขนาด1 โลแบบนี้นะคะแบบช่อก็มีนะคะแบบช่อนี่ก็สวยมากๆเลยนะคะหวานเจี๊ยบเลยนะคะ
ฮะ แล้ววันนี้หมดไปกี่หมื่นแล้วครับ
โอ้ ก็ ก็สี่ต้นนี้ก็10,000แล้วอะค่ะเนี่ยค่ะ
อ่า แล้ว อยู่ไกลไหมครับอยู่ไกลจากที่สวนนี้ไหมครับ
อยู่ไกลไหมอ๋อมาจากแถวๆปากเกร็ดสามัคคีค่ะ
อ๋อแล้วทราบข่าวมานานหรือยังว่าที่สวนนี้เขามี
อ๋อพี่ สาวค่ะ พี่สาวเป็นแฟนพันธุ์แท้อินทผลัม
อ๋อเป็นแฟนพันธุ์แท้อินทผลัมเขาก็ทราบดีว่าอินทผลัมนั้นมีประโยชน์เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
อ่ามีพอจำได้ไหมครับมีประโยชน์อะไรบ้างครับสักอย่าง
ก็
ก็
ไม่เป็นกรดไหลย้อนช่วยได้ค่ะ
อ่า
ท้องอืดท้อง
ครับ
แล้วก็โรคกระเพาะ
เฟ้อ
ครับ
ค่ะกินปวดแสบปวดร้อนนะกินตัวนี้เข้าไปก็มันจะ ไปทำให้ไขมันมัน ลงจากคอเราอะค่ะ
อ๋อนี่แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทานแล้วเป็นไงอิ่มใช่ไหมครับ
อร่อยนะคะแล้วก็จะหน้าตาดีแบบนี้ละค่ะ
อร่อยนะครับ อ่า